ทางนู้นเลย ไอไปทางหัน
ค่ะ ช่องเฟื่องบุญชู Channel นะคะ
ขอบคุณฟ้าที่ทำให้เฮาได้พอกัน ขอบคุณสวรรค์ที่รู้โตฉันในวันนี้
ใจ
โจเคยฮักใคร ยังเฝ้ารอมาหลายปี เจ็บกี่ทีช้ำกี่ทีก็ยังรอเธอเสมอ อยากสิขออายได้บ่ รักษาใจน้องได้บ่ แค่สิ่งเดียวที่น้องขอพี่ชายเอ๋ย หากว่าฮักน้องคนนี้ อย่าหนีกันไปอีกเลย อย่าทิ่มกันเหมือนเคย เด้อ ขอให้ฟ้าลิขิต ให้เฮาได้ไปกัน ร่วมสร้างฝันวันข้างหน้า ให้ฟ้าสดใส มอบความรักให้เพียงพอ ไม่เผลอนอกใจ จะเหน็ดจะเหนื่อยแค่ไหน จับมือฉันไว้นะคนดี
โอ้
ขออายได้บ่ รักษาใจน้องได้บ่ แค่สิ่งเดียวที่น้องขอพี่ชายเอ๋ย หากว่าฮักน้องคนนี้ อย่าหนีกันไปอีกเลย อย่าลืมกันเหมือนเคย เด้ออาย
โอ้โหพอๆกันเลยเนาะ
ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาชมนะคะ
เอฟ ซี ทุกท่านนะคะมาฟังเสียงเพราะเพราะ
เพราะเลยนะคะ ขอบคุณนะคะ เอฟ ซี
ขออีกนะหลายๆรอบ
หมอหนุ่มนะคะสหายยายจำลอง ที ซี Channel
แล้วให้รู้ว่าเรารักลุงป้า
ช่องเฟื่องบุญชู Channel ช่อง Tukta Channel ช่องหนูนาแอบซองช่องนาย
เอา
Channel
ขออายได้บ่ รักษาใจน้องได้บ่ แค่สิ่งเดียวที่น้องขอพี่ชายเอ๋ย หากว่าฮักน้องคนนี้ อย่าทิ้งกันไปอีกเลย อย่าทิ้งกันเหมือนเคย เด้อ
เดียว
ที่น้องขอ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เด้อ
อ้าวใคร
เรารักนะคะ ลุงป้ามากๆกันเลยนะ ทุกคนรักลุงป้านะคะ
รักลุงป้านะ รักลุงพล รักป้าแตนนะคะ
รัก เอฟ ซี ทุกคนเลยนะคะ รัก เอฟ ซี ทุกคนเลยนะคะ รักลุงป้าเนาะ
ทุกท่านเลยค่ะสวัสดีค่ะ
นี้ด้วย
ฟังนี้ขอบคุณนะคะ ขอบคุณเรารักลุงป้ารัก เอฟ ซี ทุกทั่วประเทศเลยนะคะ ขอบคุณมากมากๆค่ะ
เอฟ ซี ทุกคนทั่วโลก
โลกเลยเลยค่ะเรารักลุงป้ารัก เอฟ ซี ทั่วโลกเลยค่ะ
ใจ
น้องไว้บอแค่สิ่งเดียวที่น้องขอ พี่ชายเอ๋ย
อ้าวหมดแล้วก็ต้อง return ใหม่
วิทวิทเอาใหม่เอาใหม่